สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้เจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางนะครับฮานอยโค้งสุดท้ายเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับมัดรวมสี่นอยตั้งแต่รอบตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะครับรอบพิเศษรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับพี่ๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีรอบไหนเข้าบ้างนะครับได้ข่าวว่าแตกสามตัวเนาะเมื่อวานนี้สูตรนี้ เฉพาะกิจนะครับแปดหนึ่งสามศูนย์เจ็ดนะครับของเรารอบแรกมาแล้วใครเอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับผม เนาะ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับหนึ่งสามไม่มีนะครับพี่พี่ หนึ่งสามไม่มีนะครับ ส่วนรอบพิเศษนะครับห้าเก้าแปด ขอโทษด้วยครับเสียงแหบๆเนาะ รอบพิเศษนะครับห้าเก้าแปดสองหนึ่งนะครับพี่พี่สองหนึ่งของเราไม่มีเก้าแปดเก้าแปดไม่มีใครเอาแปดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่เก้าแปดนะครับผม ส่วนรอบปกตินะครับเก้าสามหกเจ็ดสามนะครับพี่พี่ของเรานะครับใครเอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่เจ็ดสามตรงๆเน้นๆนะครับ เนาะมาแบบกระจายเลยนะครับเนาะ สำหรับ วี ไอ พี นะครับพระเอกของเรานะครับแปดเจ็ดศูนย์สองเจ็ดนะครับนี่เลย นะครับพี่พี่แปดเจ็ดศูนย์สองเจ็ดใครเอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดนะครับเด้งบนเด้งล่างนะครับเข้าไปที่เจ็ดศูนย์ตรงๆนะครับเจ็ดศูนย์ตรงๆเน้นๆนะครับ แล้วก็แตกสามตัวด้วยนะครับผมเนี่ย แล้วก็แตกสามตัวด้วยนะครับพี่ๆเนาะแปดเจ็ดศูนย์นะครับเนี่ย นะครับ สองเจ็ดเราไม่มีเนาะมาแค่สายวิ่งสายรูดนะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเมื่อวานนี้ก็ถือว่าปังๆกันไปนะครับในรอบนี้เนาะนะครับเจ็ดมาเด้งๆเลยเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากบ้านไว้เช่นเคยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับ นะครับผมท่านใดที่เนาะท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้เลยนะครับเนาะ สำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายของเรานะครับเลขเด่นตารางเนาะที่ผมจะให้ไปก็จะมีเลขศูนย์นะครับ เลขแปดเลขเจ็ดนะครับผม เลขห้านะครับ เลขเก้า นะครับเลขเก้าแล้วก็เลข สี่นะครับผมเลขสี่เนาะ ส่วนสายวิ่งสายรูดนะครับสายวิ่งเนี่ยผมให้ไปที่เลขศูนย์ นะครับ สายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลขแปดนะครับ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้านะครับ แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้านะครับผม สามตัวนะครับแปดศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ห้านะครับ นี่เลย นะครับ นี่เลยนะครับ ในตัวเน้นตัวเจาะเนาะท่านใดชื่นชอบนะครับ ศูนย์กับแปดนะครับเลขตารางตัวเด่นเนาะ สำหรับแนวทางก็ จะประมาณนี้นะครับพี่ๆจะประมาณนี้เนาะท่านใดชื่นชอบยังไงก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะขอให้มาเด้งๆปังๆก็แล้วกันนะครับผมคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับกับสวัสดีครับ